สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มีของดีมาอวดนะคะ ก็คือ ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ วันนี้เขา เริ่ม แทงช่อดอกออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ ว่าดอกเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่บ้านไร่วังพยอม ย้ายมาจากสวนในสวนของคุณตานะคะ ปลูกมา6-7 ปี ออกดอกครั้งเดียวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มตุมๆแล้วนะคะ ช่อดอกจะใหญ่จะเล็กยังไงก็พอบ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าจะมีหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้ ดอกขาวโทรมก็ ว้าว มีหอยเจดีด้วย นี่ หอยเจดี เริ่มมาไต่ยั่วเยียอีกแล้วนะ ปกติที่บ้านไร่วังพยอมไม่เคยมีหอยนะคะ หอยเจดีไม่เคยมีนะคะ กวักพระพุทธเจ้าหลวงเป็นไม้มงคลชั้นสูงนะคะ เป็นไม้โบราณที่หายากยิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจะจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีคนสั่งจองอีกเยอะมากมายเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่ต้องเสี่ยงทายกันนะคะ ว่าแล้วแต่บุญวาสนานะคะ ว่าใครจะได้ไปครอบครองนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาใหญ่มากๆแล้วนะคะ ใบเขาจะเป็นมันวาววาวเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาอวดนะคะว่าบ้านไร่วังพยอมตอนนี้กวักพระพุทธเจ้าหลวง เริ่มออกดอกนะคะ แล้วก็ได้แทงช่อหน่อมาก็นับว่าโชคดีมหาศาลนะคะ สำหรับ ว่านกวักชนิดนี้เป็นไม้ที่ออกดอกยากยิ่งเลยนะคะ เป็นไม้มงคล เรียกทรัพย์เรียกโชค เรียกความมั่งมีสีสุขนะคะ สำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวง อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ เขาก็จะมีแรงใจหนุนนำกับไม้มงคล เพื่อเป็นเมตตามหานิยม ต่างๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของใครของคนนั้นนะคะ ส่วนบ้านไร่วังพยอมนี้เป็นไม้มงคล ที่ ดียอดยิ่งทุกๆชนิดนะคะ ที่ปลูกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวัก มรกตแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น เงินเต็มบ้านแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นกวนอิมแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ ขันหมากเศรษฐีนะคะ ก็คือเป็นความอุดมโชค อุดมทรัพย์นะคะ สำหรับไม้มงคล เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่บางคนอาจจะรู้สึกวอกแวก ไม่เป็นมงคลนู่นนี่นั่นนะคะ ก็หาต้นไม้มงคลมาปลูกไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้วอกแวก อันนี้ก็จะสร้างสมาธิได้ดีนะคะ กับการปลูก กวักพระพุทธเจ้าหลวง หรือว่ากวัก ต่างๆ หรือว่าไม้มงคลต่างๆ หรือว่าไม้ประดับก็แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับบาลายองค์พยอมนี้ ขึ้นชื่อว่าต้นไม้ชอบหมดนะคะ ไม่ชอบอยู่ต้นอุตรพิษนะคะ นั่นคือไม่ชอบนะคะ เพราะ มีกลิ่นที่เหม็นแล้วก็ ไม่เป็นมงคลด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มตูมเหมือนกันนะคะ เริ่มออกดอกเหมือนกัน โอ้โห นับว่าโชคดีมหาศาลเลยนะคะ ที่เขา ได้มีดอกให้ชื่นชมในปีนี้นะคะ แต่อันนี้ยังไม่มีช่อดอกนะคะ แต่แตกหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อ ก็ เป็นความโชคดีนะคะ ส่วนอันนี้ก็แตกขึ้นมาสองหน่อ แต่ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่มีดอกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันโชคดีที่บ้านไร่วังพยอมได้มาเจอ ดอกของ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ เป็นไม้ที่หายากยอดยิ่งทุกคน หลายๆคนที่สั่งจองไว้นะคะ ก็ต้องรอสักนิดนะคะ แล้วก็ จะบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเปิดจำหน่ายนะคะ อย่าทำเหมือน มีอยู่ เมื่อ 2-3 วันนะคะ มีการบังคับขายนะคะ อันนี้ก็ บอกได้เลยนะคะว่า บ้านไร่วังพยอมเนี้ย เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ คือมันดูไม่ดีนะคะ การอยากได้ไม้มงคลนี่ก็คือเป็นการที่เราจะต้อง มีความเป็นสิริมงคล ตัวคนที่อยากได้ไปก็ต้องเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ดอก ก้านดอก ของกวัก พระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ไม้มงคลโบราณ ที่มีความ นิยม หรือว่า เป็นที่ต้องการนะคะ เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แล้วก็ เป็นเมตตา ที่มีคนรักคนหลงคนชอบนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ